ซีรีส์ของพวกเรานั่นเองนะครับก็คือ
อ่า
Magic Lover แล้วก็ Unknown Lover ครับ
ถือเป็นซีรีส์เรื่องที่กำลังจะแบบมาต่อใช่ครับ
ไปเซอร์ไพรส์ไหมหรอครับ
อืมคือจริงๆใช่ครับผมรอ
ก็รอติดตามดูเลยครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์สนุกสนุกมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอน
อ่ะครับผมก็เหมือนที่พี่โทบอกเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอตอนช่วง line up แล้วกันเนอะก็คือผมอะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินพี่น้ำปิงบอกว่าภายในปีนี้ผมก็เลยขอพูดตามพี่น้ำปิงเลยครับว่าภายในปีนี้แล้วกันเพราะว่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
อ๋อ อืม ใช่ครับ
safe safe ครับแบบว่ายังไงก็ไม่เข้าห้องดำแน่นอน
อืม
ไหนเลยต้นปี
ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็คือแบบอาจจะได้ไปงาน TGC ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแฟชั่นโชว์แบบ
ใช่ครับ
สเกลที่ใหญ่สำหรับญี่ปุ่นครับผม
ถูกต้องครับผม
อ๋อได้ครับเขาว่าเป็นแบบสเกลที่ใหญ่มากๆสำหรับญี่ปุ่นครับแล้วก็แบบสำหรับพวกเราก็คือเป็นงานแรกเลยที่แบบเราจะได้ไป งานแฟชั่นที่นั่นครับรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือส่วนตัวผมอะผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแบบอาหารอะไรพวกนี้ครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันอร่อยไปหมดเลยครับแล้วก็แบบไปที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอากาศดีรู้สึกว่าแบบเราได้เอ้ยเราได้มา
ใช่ครับ
refresh แล้วเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาเที่ยวอะเอ้ยเราไม่ได้มาทำงานแบบเรามาเที่ยวครับ
อ๋อใช่ ฮะ
ไปพักผ่อนด้วย
ใช่ครับไปพักผ่อนด้วยครับ
การเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าเราไปแบบงานแฟชั่นอะเนาะมันต้องมีนิดนึง
อ่าใช่ครับก็ถ้าเป็นชุดอะก็อาจจะต้องใส่ชุดจากทางแบรนด์ครับผมแต่ว่าวันอื่นเราก็จะอาจจะมีการ
ใช่ครับ
fitting ชุดไปเพราะไหนๆก็ไปต่างประเทศสักทีหนึ่งแบบอากาศหนาวด้วยเป็นแบบว่า พออากาศหนาวนี่เราสามารถแบบแต่งตัวได้เยอะ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าก็สนุกกับการที่เราจะได้ fitting ชุดไปญี่ปุ่นครั้งนี้ครับผม
ครับจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆ มาลงในโซเชียลมีเดียให้พี่ๆทุกคนได้ดูครับ
วางลุคตัวเองไว้ยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
จริงๆ แล้วปีใหม่นี้นะครับ New Year New Me ผมจะปรับลุคให้เป็นคนเท่คน cool เงียบสุขุม
จากคนเท่แล้วนะ ดูดูน้องด้วยดู
จะ สุขุมลึกลับ จะแบบจะพูดน้อย ครับ
นะ
พูดน้อยแล้วครับ
อ่ะพี่ก้องจะว่าไงอ่ะ
ครับผมก้องก็จะปรับลุคให้ดูโตขึ้นสักนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าแบบปีที่แล้วรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ ปีนี้โตแล้ว22แล้วครับโตแล้ว
ปีนี้จะให้ใช้ว่าพี่ก้องได้ยังหรือว่าเป็นน้องกล้อง
ใช่เป็นพี่ก้องกับน้องโทครับผม
ครับ ไม่ได้ครับผม ปีนี้เข้าสู่ 25 แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ 25 นะครับ ตอนนี้ยัง24 อยู่ครับผม
อุ้ย
กำลังจะ Sweet 25 แล้วครับ อยู่ครึ่งหนึ่งพอดีเลย
อย่า
ไหนๆก็ข้ามมาข้ามปีแล้วพี่อยากขอถามนิดนึงว่า รีวิวหน่อยเนาะสิ่งที่ได้ไปต่อจาก
อุ้ย
ไปต่อ
เล็บพี่สวยมากเลยอะ
สิ่งที่ได้ไปต่อในวัน2026สำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
สิ่งที่ได้ไปต่อใน 2026 นะครับ พวกเราก็แน่นอนนะครับ เล็บ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ซีรีส์ของพวกเรานั่นเองนะครับก็คือ
อ่า
Magic Lover แล้วก็ Unknown Lover ครับ
ถูกต้องนะครับผม
มัน
เป็นซีรีส์เรื่องที่กำลังจะแบบมาต่อใช่ครับคิดว่า ฮะอะไรเหรอ เฮ้ย <laughs> ทำตามพี่เขาทำไม
ก็เห็นพี่เขาทำอ่ะ
หรือมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอะไรจริงๆอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรอครับ
อืมคือจริงๆใช่ครับผมรอ
ก็รอติดตามดูเลยครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์สนุกสนุกมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอน
อาจจะมีนะครับ
ในวัน <coughs> ในวัน <coughs> ประกาศ line up ครับ
พี่ก้องอะไรนะ
เลย ในวันประกาศ line up ครับ
ครับ ก็พูดได้แล้วแหละมั้งครับ
ฮะ
หวังว่า
ว่าจะมีแบบนอกจาก Magic Lover จะมีเรื่องอื่นประกาศใหม่อีก
ฝากติดตามเลยครับอันนี้ฝากติดตามเลยครับ
ยังไงคะน้องก้อง
ครับผมก็เหมือนที่พี่โทบอกเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอตอนช่วง line up แล้วกันเนอะ
อืม
ไม่มีใครสะดุดเลยเหรอ
อะไรครับ
ไม่คิดจะสะดุดหลุดสักนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
ช่วงนี้พี่ออฟเขาปิดห้องดำ
อเมริกา บางนาเราอยู่นี่นะครับ
แต่ช่วงนี้ห้องดำปิดอยู่นะสามารถพูดได้นะ
พูดไว้ก่อน ห้องดำปิดอยู่เหรอครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดแล้วครับหลังจากนี้
พี่กันบอกแล้วพี่กันบอกแล้ว
ล่าสุดเพิ่งเห็นแบบที่พี่ออฟไปแบบสัมภาษณ์อูอูบอกว่านี่เริ่มปีมานี่เข้าห้องดำไปประมาณ4-5 รอบแล้ว
เราอยากจะทำลายสถิติอูไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เข้าดีกว่าครับ
จริงครับเราขออยู่แบบเป็นเด็กดีดีกว่า
ใช่ครับห้องเป็นแบบห้องชมพูได้ไหม
ขอไม่เข้าสักห้องเลยได้ไหมครับ
ครับ
แต่มีแผนหรือยังคะ Magic Lover มีแบบจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้างอะไรเงี้ยที่พอบอกได้
ก็คือผมอะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินพี่น้ำปิงบอกว่าภายในปีนี้
อ๋อ อืม ครับใช่ครับ
ผมก็เลยขอพูดตามพี่น้ำปิงนะครับว่าภายในปีนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
ลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเพราะว่าพูดตามแล้วแสดงว่าแบบว่า
อืม ครับผม
safe safe ครับแบบว่ายังไงก็ไม่เข้าห้องดำแน่นอน
อืมครับผม
อ่ะสอง พี่น้ำปิงกับพี่เติ้ลกับเฟิร์สเขาเปิดลูกไปแล้ว ลูกตัวลูกเนาะ
ลูก
อ๋อ
กับน้องเรนนี่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อครับ
ของเราล่ะคะ
ก็จะมีเบบีไหม
ของเราเหรอครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ใช่
จริงครับยังไม่ได้คิดเลยครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ ยังพวกเรายังเด็กอยู่ถ้าแบบว่ามีลูกอาจจะแบบ ใช
ใช่ครับยังไม่พร้อมครับผม
่
ครับ
แต่เรา12 ขวบแล้วนะก้องพี่ว่าเลี้ยงได้แล้ว
คือขอเลี้ยงแมวแม่ยังบอกว่าดูแลตัวเองให้ได้ก่อนที่บ้าน เออ ขอยังไม่มีแล้วกันนะครับผมขอเลี้ยงดูตัวเองก่อนนะ
ครับใช่เหมือนกันครับ
เงินก็ไม่ค่อยมีเลี้ยงลูกไม่ไหวแน่
เงินมีครับเงินมี